สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาร์ตชาวบ้าน รายการศิลปะไม่จริงจังกับความสงสัยที่หาคำตอบย่อยง่าย ฟังเข้าใจแบบชาวบ้านๆกันนะครับ นี่เป็น อี พี แรกที่เราจะเริ่มหาคำตอบให้ชาวบ้าน แบบพวกเราสองคน ผมภูมิผู้ดำเนินรายการหลักครับ
ดิฉันบลูจาก Blue Vision ค่ะ ผู้ร่วมดำเนินรายการอีกคน <laughs> จะว่าไปเรื่องที่จะเล่าวันนี้มาจากความสงสัยของบลูเองค่ะ ก็เลยไปเรียบเรียงด้วยหาคำตอบแบบ ชาวบ้านที่ไม่ได้มีความเข้าใจลึกซึ้งเรื่องศิลปะมากนัก แต่เป็นคนชอบความสวยงามของศิลปะนะคะ ถ้าผู้ฟังท่านใดมีส่วนที่อยากเสริม สามารถแสดงความคิดเห็นข้อมูลอัปเดตได้เลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงผู้หญิงที่ดังที่สุดในโลกอย่างโมนาลิซากัน ใครๆก็บอกว่าเธอสวย แต่เคยสงสัยไหมคะว่า สวยตรงไหน
อืม แต่เอาตามจริงเรื่องโมนาลิซาเนี่ยมีคนทำเยอะแล้วนะ ทำไมบลูยังสงสัยอะไรในศิลปะ ห้าร้อย ปีนี่อยู่เหรอ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีมาก บลูไม่ได้สงสัยเรื่องศิลปะแบบเจาะลึกอะไรหรอกค่ะ แค่เป็นผู้หญิงชอบความสวยความงาม ก็เลยคิดมาตั้งแต่เด็กเท่าที่จำได้เลย มันคาใจค่ะ ก็เหมือนทุกคนที่ตั้งคำถาม ผู้ฟังก็น่าจะมีคนที่สงสัยอยู่นะคะว่า คิ้วเธอหายไปไหน
อืม จริงด้วยครับ พี่ก็เคยสงสัยนะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้ติดตามเรื่องราวก็เลยไม่ได้หาคำตอบนะ ภาพนี้อยู่มา ห้าร้อย ปี แต่เรื่องเบสิกอย่างคิ้วก็ยังเถียงกันไม่จบเลย บางทีพี่ก็แอบคิดเล่นๆนะ ว่าที่ยิ้มแปลกๆนั่น เธออาจจะแค่ปวดคอหรือเปล่า นั่งเป็นแบบนานขนาดนั้น ส่วนคิ้วนั่นความจริงอาจจะมีแต่พอนาน ห้าร้อย ปี มันก็ผุกร่อนไปตามกาลเวลาไหมนะ
เกือบถูกเลยแหละที่ภูมิ ที่เธอยิ้มอาจจะเป็นการยิ้มแบบพยายามยิ้มให้ถูกกาลเทศะ แบบที่คนยุคเราชอบทำเวลารักษาอาการก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอาแบบมีหลักการ จริงๆ แล้วเรื่องคิ้วหายเนี่ยมีทฤษฎีหลักๆ อยู่ สาม ข้อค่ะ
สามทฤษฎีเลยเหรอ มีอะไรบ้าง เริ่มจากอันที่น่าเชื่อถือสุดก่อนเลย ขอแบบง่ายๆ ชาวบ้านเข้าใจนะบลู
ได้ค่ะ ทฤษฎีแรกคือ หายไปกับกาลเวลา The Vanishing Act อย่างที่พี่ภูมิบอกเลยค่ะ มีวิศวกรชาวฝรั่งเศสชื่อปาสคาลคอตเขาใช้กล้องความละเอียดสูง สแกนภาพดูชั้นสีข้างใต้ แล้วเจอร่องรอยว่าดาวินชีเคยร่างคิ้วและขนตาเอาไว้จริง ๆ ค่ะ
อ้าว แปลว่าเคยมี แล้วหายไปได้ยังไงอะ
สันนิษฐานว่าเกิดจากการทำความสะอาดค่ะ ตลอด ห้าร้อย ปี ภาพนี้ถูกเช็ด ถูกบูรณะบ่อยมาก จนน้ำยาเคมีอาจจะไปลบรายละเอียดที่บางที่สุดอย่างคิ้วออกไปโดยไม่ตั้งใจ เหมือนอุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์เลยค่ะ
เสียดายแย่เลยนะ จากคนเคยมีคิ้วกลายเป็นแค่ส่วนคิ้วที่จางจนมองไปแทบไม่มี เหมือนบลูตอนไม่แต่งหน้าเลยนะ <laughs> แล้วทฤษฎีที่สองล่ะครับ
พี่ภูมิจะโดนนะคะฮึต่อเลยนะ อันนี้คือทฤษฎีแฟชั่นนิสต้ายุคเรเนซองส์ค่ะ คือสาวชาวฟลอเรนซ์ยุคนั้นเขานิยมถอนคิ้วกัน เพื่อให้หน้าผากดูกว้างและโค้งมน ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามนะคะ
อ๋อ ก็คือดาวินชีวาดตาม Beauty Standard ยุคนั้นนั่นเอง นั่นหมายความว่าวัฒนธรรมความงามก็มีผลในภาพวาดแต่ละยุคใช่ไหม เหมือนโปรไฟล์ Facebook ยุค High Five กับยุค Camera สามร้อยหกสิบ ที่ชอบทำหน้าแบ๊วก็ต่างกัน
แก่มากค่ะ <laughs> ต่อนะ แต่ทฤษฎีที่ สาม นี่สิคะที่น่าสนใจที่สุด คือทฤษฎี ศิลปะต้องมีปริศนา นักวิชาการเชื่อว่าดาวินชีอาจจงใจไม่วาดคิ้ว เพื่อสร้างความกำกวมทางอารมณ์ เพราะคิ้วเป็นอวัยวะที่บอกอารมณ์ชัดที่สุด ถ้าคิ้วขมวดก็คือเครียด ถ้าคิ้วโก่งก็คือร่าเริง หรือตกใจสงสัย เป็นการแสดงอารมณ์ใบหน้าที่ตรงตัวเกินไป
พอตัดคิ้วออก เราเลยเดาอารมณ์เธอไม่ถูกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ พอมองไม่ออกเราเลยต้องไปโฟกัสที่ดวงตาและรอยยิ้มแทน ซึ่งนำไปสู่เทคนิคไม้ตายของดาวินชีที่เรียกว่า sfumato หรือการเกลี่ยสีให้ฟุ้งเหมือนควัน
เทคนิคนี้มันส่งผลยังไงกับรอยยิ้มครับ
มันสร้างภาพลวงตาค่ะ ถ้าเราจ้องที่ปากเธอตรงๆ หรือ foveal vision เราจะไม่เห็นรอยยิ้ม แต่ถ้าเรามองไปที่ดวงตาหรือส่วนอื่น หรือ peripheral vision หางตาเราจะเห็นว่ามุมปากเธอยกขึ้นเหมือนยิ้มอยู่
โอ้โหคือรอยยิ้มจะโผล่มาก็ต่อเมื่อเราไม่จ้องมัน มิน่าล่ะ ถึงดูเป็นรอยยิ้มที่เก็บอาการและลึกลับ
ใช่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมภาพนี้ถึงเป็นความงามจากความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้คนดูต้องใช้จินตนาการเติมเต็มอารมณ์ของเธอเอง
แต่ความดังระดับโลกขนาดนี้คงไม่ได้มาจากแค่เทคนิคการวาดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังมีเรื่องของการปฏิวัติวงการด้วย ดาวินชีเป็นคนแรก ๆ ที่ใช้องค์ประกอบแบบพีระมิด และการหันหน้ามุมสามส่วนสี่หรือ three quarter vision มาทลายกำแพงระหว่างภาพกับคนดูทำให้ดูเหมือนเธอสบตาเราจริง
และพี่ได้ยินมาว่ามีเรื่องขโมยเข้ามาเกี่ยวด้วย
ๆ เรื่องใหญ่เลยค่ะ คือเหตุการณ์ภาพหายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด พนักงานพิพิธภัณฑ์ขโมยภาพออกไปเพราะคิดว่าจะนำกลับอิตาลี ข่าวนั้นดังไปทั่วโลก คนแห่ไปดูผนังว่างเปล่าที่ลูฟกันมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ
อ๋อ เห็นเขาบอกว่าขโมยเข้าใจว่าภาพนี้เป็นของบ้านเขา เขาเลยขโมยกลับไปให้คนในประเทศตัวเองอะไรนี่แหละ คนเรานี่แปลกดีนะ
ใช่ค่ะ พอกลับมาได้ เธอก็กลายเป็นเซเลบไปแล้ว ถูกนำไปดัดแปลงใน pop culture มากมาย ทั้งเติมหนวด ทำภาพซ้ำ จนกลายเป็นไอคอนที่คนทั้งโลกรู้จัก
สรุปแล้ว ความงามของโมนาลิซาไม่ใช่แค่หน้าสวยเป๊ะนะครับ แต่มันคือส่วนผสมของอัจฉริยภาพทางเทคนิค sfumato บวกความไม่สมบูรณ์แบบที่ชวนสงสัย คิ้วหาย ยิ้มไม่ชัด และเรื่องราวประวัติศาสตร์สุดดราม่า
ถูกต้องที่สุดค่ะ เธอสวยเพราะเธอยอมไม่ให้ใครตีความได้สมบูรณ์นะสำหรับบลู นี่คือมาตรฐานความงามแบบ narrative standard หรือความงามเชิงเรื่องเล่าที่เป็นอมตะค่ะ
วันนี้ได้มองโมนาลิซาเปลี่ยนไปเลยครับ ขอบคุณที่มาไขปริศนากันกับอาร์ตชาวบ้านร่วมกันในวันนี้นะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวเล็กๆ ที่พวกเราสงสัย
จะสามารถตอบโจทย์ชาวบ้านที่ขี้สงสัยเหมือนกันกับเรา
เพราะศิลปะไม่แบ่งแยกรวยจนและมุมมองครับ อยู่ที่ว่าคุณสนใจและชอบมันหรือเปล่าเท่านั้น
ถ้าหากคุณมีความสงสัยเรื่องเดียวกัน ก็มานั่งคุยเป็นเพื่อนกันได้นะคะ พื้นที่แห่งความคิดเห็นสวยงามเสมอ ถ้าเราตั้งอยู่บนพื้นฐานความเคารพผู้อื่นสำหรับวันนี้ ศิลปะชาวบ้าน บลูกับพี่ภูมิต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ